สวัสดีครับคุณผู้ฟัง และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการวิเคราะห์เจาะลึกเศรษฐกิจและราคาทองคำครับ วันนี้ ผมไม่ได้มาพูดถึงข่าวเศรษฐกิจประจำวันทั่วไป แต่สิ่งที่เรากำลังเผชิญร่วมกันในเช้าวันที่ สิบสอง เดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินโลกเลยก็ว่าได้ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคนที่กุมกุญแจตู้เซฟของโลก อย่างเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดถูกกระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ ดี โอ เจ ประกาศสอบสวนทางอาญา คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ นี่ไม่ใช่ข่าวลือ และไม่ใช่บทหนังฮอลลีวูด แต่มันคือ ระเบิดเวลา ลูกใหญ่ที่เพิ่งถูกจุดชนวนขึ้น และแรงระเบิดของมันกำลังสั่นคลอน ความเชื่อมั่นของระบบเงินดอลลาร์ที่พวกเรายึดถือกันมาตลอด ห้าสิบ ปีครับ คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนทุกคนคิดตามทันทีเลยคือ ถ้ากรรมการที่คอยตัดสินเกมการเงินโลก ถูกกล่าวหาว่า โกง หรือถูกบีบให้เลือกข้างทางการเมืองเสียเอง แล้วชะตากรรมของเงินในกระเป๋าพวกเราจะเป็นอย่างไร วินาทีที่ข่าวนี้หลุดออกมา เราได้เห็นราคาทองคำโลกกระชากตัวขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ตลาดการเงินทั่วโลกปั่นป่วน เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องทางกฎหมาย แต่มันคือ วิกฤตศรัทธาครั้งรุนแรงที่สุดครับ หลายคนอาจจะถามว่า เรื่องไกลตัวขนาดนี้ กระทบคนไทยจริงเหรอ คำตอบคือกระทบจังๆครับ และอาจจะทำให้ทองคำที่คุณถืออยู่ หรือเงินบาทในบัญชีของคุณ เปลี่ยนมูลค่าไปตลอดกาล วันนี้เราต้องมาคุยกันให้ชัดเจนครับว่า โลกการเงินกำลังจะพังทลาย หรือนี่คือโอกาสสร้างความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เราไม่ควรพลาด ในช่วงต่อไปเราจะเจาะลึกกันครับว่าทำไมการที่เฟดถูกการเมืองแทรกแซงถึงเป็นเรื่องที่น่ากลัวยิ่งกว่าเงินเฟ้อ และทำไมมันถึงทำให้ทองคำกลายเป็นของหายากขึ้นมาทันที มาเจาะลึกกันให้ชัดครับว่าทำไมข่าวการสอบสวนท่านประธานเฟดถึงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายยิ่งกว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่เราเคยเจอมา ตามหลักเศรษฐศาสตร์มหภาค ความน่าเชื่อถือของเงินดอลลาร์ผูกติดอยู่กับสิ่งเดียวเลยครับ นั่นคือ ความเป็นอิสระของธนาคารกลาง เปรียบง่ายๆ เหมือนกรรมการในสนามฟุตบอลครับ ถ้าวันหนึ่งกรรมการถูกสั่งให้ เป่านกหวีด เข้าข้างทีมใดทีมหนึ่ง เกมนั้นก็พังทลายทันทีใช่ไหมครับ สิ่งที่ตลาดกลัวที่สุดตอนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องคดีความครับ แต่กลัวว่าเฟดจะไม่สามารถตัดสินใจ ตามข้อมูลจริง หรือ Data Dependent Data Dependent ได้อีกต่อไป แต่กลับต้องตัดสินใจตามใบสั่งทางการเมือง เพื่อคงดอกเบี้ยให้ต่ำแบบฝืนธรรมชาติ และพิมพ์เงินออกมาเพื่ออุ้มหนี้สาธารณะก้อนโตแทน ต้องไม่ลืมนะครับว่า ตอนนี้หนี้สาธารณะทั่วโลกพุ่งทะลุหนึ่งแสนล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว ถ้าเฟดเสียความเป็นกลาง และต้องพิมพ์เงินมาโปะหนี้เหล่านี้จริง ๆ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเงินเฟ้อที่ไม่มีวันกลับหลังหัน ครับ มันคือการทำลาย สมอเรือ สุดท้ายที่ยึดมูลค่าเงินในกระเป๋าเราไว้ และนั่นคือเหตุผล ที่ทำไมเงินทุนทั่วโลกถึงกำลังตื่นตระหนกครับ แล้วเมื่อเงินกระดาษพึ่งพาไม่ได้อีกต่อไป ทั่วโลกจะหนีไปไหน ในช่วงหน้า ผมจะพาไปดูว่าทำไม ทองคำถึงกลายเป็นคำตอบเดียวที่เหลืออยู่ และมันต่างจากยุคปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง อย่างไรครับ แล้วทำไมต้องเป็น ทองคำทำไมไม่ไปถือสินทรัพย์อื่น คำตอบนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งครับ ในวันที่ความเชื่อมั่นต่อคน หรือระบบ พังทลายลง ทองคำคือสินทรัพย์เพียงอย่างเดียวในโลกที่ไม่มีความเสี่ยงจากคู่สัญญา หรือ no counterparty risk no counterparty risk ครับ พูดง่ายๆ คือ ทองคำไม่ได้เป็นหนี้ของใคร และที่สำคัญที่สุด ไม่มีรัฐบาลไหนในโลกสามารถ พิมพ์ทองคำออกมาเพิ่มได้ตามใจชอบเหมือนแบงก์ดอลลาร์ครับ ในขณะที่ดอลลาร์กำลังสูญเสียความเป็นกลางทางการเมือง ทองคำจึงทำหน้าที่เป็นหลุมหลบภัยสุดท้ายที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ เหตุการณ์วันนี้คล้ายกับนิกสัน ช็อค Nixon Shock ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มาก ๆ ครับ ตอนนั้นประธานาธิบดีนิกสันประกาศยกเลิกการเอาทองคำมาหนุนหลังดอลลาร์ทำให้ดอลลาร์กลายเป็นกระดาษเปล่า ๆ เต็มตัว ผลลัพธ์คืออะไรจำได้ไหมครับ ราคาทองคำพุ่งทะยานจาก สามสิบห้า ดอลลาร์ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่เกือบ แปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ในทศวรรษต่อมา คิดเป็นผลตอบแทนมหาศาลเลยทีเดียว ฉะนั้นการที่ราคาทองคำวันนี้ดีดตัวขึ้นมา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์ จนทะลุ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของ supercycle รอบใหม่เท่านั้นครับ ถ้าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม เราอาจกำลังยืนอยู่ที่ตีนเขาของลูก คลื่นลูกใหญ่ยักษ์ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าทองคำโลกกำลังพุ่งขึ้นฟ้า แล้วทำไมเราถึงเห็นปฏิกิริยาแปลกๆ ในตลาดพันธบัตร และเงินก้อนใหญ่ หรือ Smart Money เขากำลังโยกย้ายไปที่ไหน ช่วงหน้าเรามาแกะรอยกระแสเงินระดับโลกนี้กันครับ กลับมาดูที่หน้าจอกระดานเทรดในวันนี้กันบ้างครับ สิ่งที่เราเห็นคือปฏิกิริยาตอบรับที่รุนแรงและรวดเร็วมาก ราคาทองคำโลก หรือ Spot Gold Spot Gold ได้ทะลุแนวต้านจิตวิทยาที่ สี่พันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ การที่ราคาดีดตัวขึ้นรวดเดียว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ดอลลาร์ภายในเวลาสั้นๆ แบบนี้ ในภาษาเทรดเดอร์ เราเรียกว่าอาการ Panic Buy Panic Buy หรือการไล่ซื้อด้วยความตื่นตระหนกครับ แต่นี่ไม่ใช่แค่รายย่อยที่ตกใจซื้อนะครับ สัญญาณที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่ในตลาดตราสารหนี้ ถ้าเราไปดูความเคลื่อนไหวของ Smart Money Smart Money หรือกลุ่มเงินทุนอัจฉริยะ พวกเขากำลังเทขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในออกมาอย่างหนักหน่วงครับ ทำไมล่ะครับ ก็เพราะความเชื่อมั่นในความปลอดภัย ของพันธบัตรสหรัฐกำลังสั่นคลอนจากการสอบสวนครั้งนี้ นักวิเคราะห์จาก เจ พี มอร์แกนและโกลด์แมน แซ็กส์ต่างเริ่มส่งสัญญาณเตือนว่า นี่ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรระยะสั้น แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง structural shift ครับ เงินทุนกำลังย้ายออกจากสินทรัพย์ที่พึ่งพานักการเมือง ไปสู่สินทรัพย์ที่พึ่งพาตัวเองได้ อย่างทองคำ และเมื่อเงินก้อนใหญ่ระดับโลกขยับ ตัวเลข สี่พันหกร้อย เหรียญอาจเป็นแค่จุดพักรถเท่านั้นครับ คำถามคือ ถ้า smart money ขยับแล้ว แล้วเจ้ามือใหญ่ที่สุด ในตลาดอย่างธนาคารกลางทั่วโลก เขาจะทำอย่างไรต่อ ในช่วงต่อไป ผมจะพาไปดูตัวเลขการซื้อทองคำที่อาจจะทำให้คุณต้องตกใจครับ และนี่คือจุดเริ่มต้นของ Domino Effect Domino Effect ที่แท้จริงครับ เมื่อธนาคารกลางของประเทศต่างๆ เห็นความวุ่นวายในสหรัฐทะ สิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่การยืนดูเฉยๆแน่นอนครับ ปกติแล้ว ธนาคารกลางทั่วโลกจะทยอยสะสมทองคำเฉลี่ยไตรมาสละประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า ตัน อยู่แล้ว แต่ด้วยสถานการณ์ที่เฟดกำลังเสียศูนย์แบบนี้ เราคาดการณ์ได้เลยครับว่า การเทขายดอลลาร์เพื่อเปลี่ยนเป็นทองคำจะเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิม และรุนแรงกว่าเดิมมากครับ ลองคิดตามตัวเลขนี้ดูนะครับ นักวิเคราะห์ประเมินว่า เพียงแค่มีสินทรัพย์ต่างชาติในสหรัฐทยกย้ายกลับมาเข้าทองคำเพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เม็ดเงินมหาศาลนี้จะผลักให้ราคาทองคำโลกทะยานผ่านด่าน ห้าพัน ดอลลาร์ ไปจนถึง หกพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ ได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับ นี่คือภาพอนาคตที่ราคาทองคำอาจจะสร้าง ฐานราคาใหม่ที่จะไม่กลับลงมาต่ำกว่า สี่พัน เหรียญอีกแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในขณะที่โลกกำลังเดือดพล่าน กลับมีเรื่องแปลกประหลาด เกิดขึ้นที่บ้านเราครับ ค่าเงินบาทแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีครึ่ง แต่ราคาทองไทยกลับไม่ยอมลง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในช่วงต่อไป ผมจะพาไปไขปริศนา Paradox Paradox ของตลาดทองคำไทย ที่ทำเอานักลงทุนงงกันทั้งประเทศครับ มาถึงจุดที่น่าปวดหัว และน่าสนใจที่สุดสำหรับคนเล่นทองบ้านเรา ครับ ปกติเราท่องจำสูตรกันมาตลอดใช่ไหมครับว่า ถ้าทองนอกขึ้น แต่เงินบาทแข็ง ราคาทองไทยจะทรงตัวหรือลดลง แต่วันนี้ตำราเล่มนั้นต้องฉีกทิ้งครับ ลองดูตัวเลขหน้ากระดานวันนี้สิครับ เงินบาทของเราแข็งค่าจนน่าตกใจ หลุดลงมาแตะระดับ สามสิบเอ็ดจุดสองหก บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งถือว่าแข็งค่าที่สุดในรอบ สี่ ปีครึ่ง ตามทฤษฎีแล้ว ทองไทยควรจะร่วงระนาวใช่ไหมครับ แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในเช้าวันที่ สิบสอง มกราคมนี้คือ ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลับพุ่งสวนทางขึ้นมาอย่างดุดัน โดยบวกเพิ่มไปอีก ห้าร้อยห้าสิบ บาท ทันทีครับ ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งขายออกพุ่งไปแตะระดับ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท เรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่เล็งทองรูปพรไว้ ต้องบอกว่าทำใจแข็งๆนะครับ เพราะราคาขายออกทะลุไปถึง หกหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แล้วครับ นี่คือสภาวะที่แรงส่งจากตลาดโลกมันรุนแรงมหาศาล จนเอาชนะแรงกดดัน จากค่าเงินบาทได้อย่างราบคาบครับ คำถามคือ ในเมื่อของแพงขนาดนี้ ใครกันที่เป็นคนกวาดซื้อทองคำจนเกลี้ยงตู้ และทำไม เงินร้อน จากต่างชาติถึงหนีออกจากหุ้นไทย ช่วงหน้าเรามาดูเบื้องหลังที่อาจทำให้คุณต้องรีบกลับไปเช็คพอร์ตตัวเองครับ สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ทองไทยพุ่งไม่หยุด ไม่ใช่แค่เรื่องของเก็งกำไรครับ แต่มันคือการหนีตาย ของเงินทุนครับ ลองสังเกตตลาดหุ้นไทยดูสิครับ ต่างชาติเทขายสุทธิออกมาอย่างต่อเนื่องกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท เงินจำนวนมหาศาลนี้ไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยง และส่วนหนึ่งไหลกลับเข้ามาพักใน หลุมหลบภัย อย่างทองคำครับ และนี่คือภาพเปรียบเทียบที่ผมอยากให้ทุกท่านเห็นภาพชัดที่สุดครับ ให้จินตนาการว่าระบบการเงินสหรัฐตอนนี้เหมือนเรือสำราญลำยักษ์ที่กำลังมีรอยร้าวที่ท้องเรือ จากการที่เฟดสูญเสียความน่าเชื่อถือ ส่วน ทองคำเปรียบเสมือน เรือชูชีพ ที่มีจำนวนจำกัดครับ ในเวลาปกติ ถ้ากระแสน้ำนิ่ง หรือค่าเงินบาทแข็ง ราคาโต เรือชูชีพอาจจะถูกลงได้บ้าง แต่ในวินาทีที่คนบนเรือเริ่มได้กลิ่นหายนะ และทุกคนแย่งกันกระโดดลงเรือชูชีพพร้อมกัน ราคาต่อหรือราคาทองคำมันจะพุ่งทะยานขึ้นไปทันที โดยไม่สนว่ากระแสน้ำข้างล่าง ค่าเงินบาทจะไหลไปทางไหนครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมกฎเหล็กเรื่องค่าเงินบาทถึงใช้ไม่ได้ผลในวันนี้ เพราะดีมานด์ความต้องการความปลอดภัย มันมีค่ามากกว่า ส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยนไปแล้วครับ แต่คำถามสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนตอนนี้คือ ถ้าราคามันขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ยังทันไหม หรือเราควรจะรอ ช่วงหน้าผมมีตัวเลขเป้าหมายสำคัญ และจุดที่ต้องระวังมาฝากครับ สุดท้ายนี้เรามามองอนาคตระยะสั้นกันครับว่า เจ็ดหมื่น บาทเป็นไปได้ไหม คำตอบคือ ใกล้แค่เอื้อม ครับ ตอนนี้ราคาทองคำแท่งอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท ขาดอีกแค่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะแตะ เจ็ดหมื่น แล้ว ถ้าในอีก สาม วันข้างหน้า มีข่าวประกาศว่า พาวเวล ถูกสั่งพักงานชั่วคราว ผมเชื่อว่าแรงซื้อระลอกสองจะดันราคาให้ทะลุแนวต้าน เจ็ดหมื่น บาท ได้ทันทีครับ แต่ผมขอเตือนด้วยความหวังดีครับ ในโลกการลงทุน ไม่มีอะไรขึ้นได้ตลอดกาล ถ้าเราดูกราฟเทคนิคตอนนี้ค่า อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส ไอ พุ่งทะลุระดับ แปดสิบ ไปแล้ว ซึ่งแปลว่ามีการซื้อมากเกินไป หรือ Overbought Overbought อย่างรุนแรง ดังนั้น กลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มีของอยู่แล้ว คือการไม่โลภครับ หากราคาดีดตัวขึ้นไปทดสอบแถวแถว หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย ถึง เจ็ดหมื่นห้าร้อย บาท การทยอยแบ่งขายทำกำไรออกมาบ้าง เพื่อถือเงินสดรอจังหวะย่อตัว เป็นกลยุทธ์ที่ปลอดภัยกว่าการ all in all in ไล่ราคาในตอนนี้ครับ เพราะข่าวการเมืองมาเร็วไปเร็ว ความผันผวนจะสูงมาก สรุปนะครับ เหตุการณ์วันที่ สิบสอง มกราคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คือเครื่องเตือนใจว่า ความเชื่อมั่น คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกการเงิน และเมื่อความเชื่อมั่นในดอลลาร์สั่นคลอน ทองคำก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อว่าวิกฤตนี้จะจบลงเร็ว หรือนี่คือจุดเริ่มต้นของจุดจบดอลลาร์ พิมพ์บอกผมในคอมเมนต์หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนโลกการเงินไปตลอดกาลสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ